สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้อยากจะเข้ามาหนุนใจพี่น้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ แท้จริงแล้วเนี่ยองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา องค์พระเยซูคริสต์นะคะ พระองค์ก็ทรงมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ พระองค์ทรงเสด็จลงมาในโลกนี้ เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่พระบิดาทรงบัญชา ก็คือการไถ่บาปให้มวลมนุษยชาติเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ เราในฐานะที่เป็นผู้ที่ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า เราควรจะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ถ้าไม่มีการตั้งเป้าหมายไว้ เราก็จะเอ้อระเหยนะ วันต่อวันปีต่อปีเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วพี่น้องสังเกตไหมเดี๋ยวนี้เวลาเร็วมากนะคะ แต่ละปีมันผ่านไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเมื่อเราตั้งเป้าหมายชีวิต เราจะรู้ว่าแต่ละวันเราจะทำอะไร แต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนสัปดาห์นะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าทุกอย่างที่เราตั้งเป้าหมายเพื่อให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติเนี่ยสิ่งนั้นจะสำเร็จนะคะ เราอธิษฐานนะคะ ให้ทุกคนมีเป้าหมายในปีนี้ในพระนามพระเยซูเอเมน.